ก็กลับมาต่อกันกับตอนที่สองนะฮะ ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วไอ้อ้วนแม่งโยนกูลงมาจากตรงนั้นนะครับนะ ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะช่องนั้น เออ นั่นแหละนะฮะ ก็หลังจากผมลงมาผมก็เจอกับสิ่งนี้ครับ นี่ครับคนไม่มีหัวอีกแล้วนะฮะเอ้ยไม่ใช่คนเรียกว่าศพเฮียเอ้ยนะ นะครับ แล้วก็เท้าของเรานะฮะ จากที่เราลงมาก็คือเห็นครับนะนะครับ ยามนั่งหลับในหน้าที่นะ เฮ้ยตื่นดิ เฮ้ยตื่นตื่น ลักษณะเขาจะไม่ตื่นแล้วนะฮะ อืม เมิร์กออฟฮะ เฮ้ยแฟ้มนี่ไงแฟ้มเจอแล้วฮะ อ่านดีไหมหัวยาวไม่เอาดีกว่านะ อืม ครับ ก็ขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะ เฮ้ยนั่นประตูหน้าใช่ไหมที่มันล็อกตอนแรกอะ น่าจะใช่นะฮะ ก็ไปดูกันนะฮะ อ๋อมีรถเข็นนะฮะ ใช่ครับ มีรถเข็นนะตรงนั้น เฮ้ยเนี่ยไปได้เปล่า ไปไม่ได้ครับ อืมนะ อือฮึ เฮ้ยมีอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ เอ้ย นะคนนั่งรถเข็นนะฮะ ก็ไปนี้ดีกว่านะครับ อ่ารู้สึกจะตรงนี้ อุ้ย ก็แค่คนบ้าคนหนึ่งฮะ ฮะ เออ เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ มีอะไรวะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไม่มีฮะ อ่า เฮ้ย ห้องที่สอง อุ้ย มีเลือดเต็มเลยคุณผู้ชม เปิดดีไหมเนี่ย เฮ้ย witness เฮ้ย โน้ตขึ้นด้วย โน้ตขึ้น อ่าฮะ ประมาณเนี้ย นี่แหละ อี ปิดคืนเลย นี่ นี่ด้วย โอ้โห นั่งก้มดมของตัวเองนะฮะ ลักษณะนะฮะ ปิดไป ไอห้องนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ปิดไปครับ ไม่มีนะ อืม เฮ้ย เลือด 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 เฮียห้องนี้แหละชิบหาย โห เฮ้ย มีไฟ ไฟด้วยคุณผู้ชม นี่ครับ อืม เออ คนนี้เขาทำอะไรอะ โอ้ โอ้ กูเข้าใจมึงนะ เฮ้ย นี่ไง เกือบแล้วนะ อ่า โอเค ไปต่อแล้ว อืม นะ บรรยากาศนะคุณผู้ชมนะ อืม สุดยอดไปเลย ครับ ปิดแล้ว อืม เฮ้ย นี่ไง Security Control ครับ เนี่ย ที่เราจะเปิดประตูหน้า อ้าว เปิดไม่ได้ This door needs a key card อู้ชิบหาย key card อีก อ่ะ เฮ้ย ห้องนี้บอกที่ไอ้นั่นมันเปิดมา เฮ้ย แฟ้มอีกแล้ว แฟ้ม แฟ้ม เก็บ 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 เก็บแต่เก็บเก็บแต่กูก็ไม่อ่านเหมือนเดิมอ่ะ อืม นะ เออ กูจะเก็บมาทำไมนะ เฮ้ย ห้องเนี้ยที่มันเข้าไปอ่ะ อ่า เปิดไม่ได้ด้วยครับ อืม อย่าไปเขย่าดีกว่านะ We did shoot this why should we have to pay for it why do we have blah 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 คนบ่นอะไรก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย จะออกไป นะ จะออกไป เออ นี่ จะออกไป ครับ ต้องออกมาทางนี้นะ ครับ อ่า โอเค เฮ้ย มัน need key card แล้วกูจะไปหาตรงไหนอะ นี่เปล่า เฮ้ย มีทางเข้าด้วยเยี่ยมเยี่ยม อ่า เข้าไปครับ โอ้ ตรงนี้รู้สึกจะเป็น เอ่อ ห้องสำหรับ เอ่อ คอมอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ขอสำรวจรอบๆแป๊บนะฮะ ที่กูต้องการตอนนี้คือแบตเตอรี่ กูมีอยู่ห้าก้อนเต็มสิบนะฮะ อืม นะ กูจะไปหาตรงไหนได้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่มีนะ โอเค ห้องนี้ไม่มีนะฮะ ผ่านไปได้เลยนะฮะ อืม ปิดดีกว่า <laughs> รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยไงไม่รู้อะ ห้องเนี้ย เอ่อ มันจะไม่มีนะฮะ โอเค ไม่มี ไม่มี ช่างมันเถอะ ห้องนี้ล่ะ อันนี้ เอ่อ มีแฟ้ม แฟ้ม แฟ้ม แฟ้มใช่ไหมวะ เฮ้ย ใช่ด้วย อะไรอะ รู้สึกที่กูเก็บมาแต่ละอันนี่มันจะเกี่ยวกับ Walrider เลยคุณผู้ชม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า Walrider มันคืออะไรนะฮะ อ่ะ เราไปห้องนี้ เฮ้ย นี่ เฮ้ย ตรงนี้ที่มันนั่งใช่ป่าววะ เฮ้ย จะทำอะไรกูป่ะ ตอนนี้มันยังไม่ทำนะ โอเค โอ้ย กูเสี่ยวนะ อืม จะทำอะไรกูป่าววะ เฮ้ย อะไร โน้ต เฮ้ย โน้ตขึ้น อ่า พวกคนสติไม่ดีดูช่องที่ตาย พวกเขาดูเหมือนจะเป็นผู้ป่วย เขามีชีวิตรอดอยู่ได้ แต่ไม่มีใครอยู่ที่บ้านของพวกเขา อ่า ก็ไม่รู้มันหมายถึงอะไร มันแปลผิดๆถูกๆขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห อวยไปดีกว่า <laughs> เอ้ย ตรงนี้ นี่ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย อย่าบิ้วอารมณ์กูเลยขอร้อง เฮ้ย ห้องนี้แย้มแย้มแย้มเฮ้ย มีอะไร มีอะไร อุ้ย มีปิดก็ได้ <laughs> โอ้โห ปิดทีแม่งมืดเลย เฮ้ย เฮ้ย คีย์การ์ด เยี่ยม โอ้ฮะ เจอแล้วคีย์การ์ด save ด้วยอะเมื่อกี้ Collect object update in your report notebook อ๋อ กดแท็บเพื่อดู เอ่อ ดูข้อมูลล่าสุดนะฮะ อ่า objective ตอนนี้ก็คือ หนีออกจากโรงพยาบาลบ้าแถวนี้ ที่นี่นะฮะ ก็ให้ไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อปลดประตู ปลดล็อกประตูหลักนะฮะ Inventory ในช่องเก็บของเราตอนนี้ก็คือมีคีย์การ์ดอยู่หนึ่งใบนะฮะสำหรับ Security Room นะฮะ ก็ Security Control ครับขออภัยแปลผิดนะฮะ ครับ ปิดแล้วนะ อ่า กูย่อกลับเหมือนเดิมไม่ได้วะ อืม กูเสี่ยวไอ้พวกนี้แหละมันจะทำอะไรกูเปล่าวะ นี่กูต้องหันหน้าให้มันตลอดใช่ไหมแบบ Slender Man ป่ะ อุ้ยพวกนี้ไม่ทำอะไรกูเยี่ยมเว้ยเฮ้ยไอออกไปออกไป ออกไปอย่ามายุ่งกับกู ไป ไปไกลๆเลย ยี่ เหี้ยอุตส่าห์ดีใจพวกนั้นไม่ทำอะไรกูเฮ้ย อืม อืมไม่ต้องทำร้ายกูอีกแล้วแล้วมึงมาทำร้ายกูทำไมโดดมาใส่กูเฉยเลย นะ ถอนหายใจแป๊บ โอ้โหห้องนี้แล้วนะ โอเคครับก็ได้เอ่อคีย์การ์ดมาแล้วฮะก็เอารู้สึกต้องไปเปิดห้องนั้นนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะนี่ครับ ตอนนี้เราบันทึกสถานการณ์อยู่ตลอดครับตอนนี้ได้ประมาณสิบสองนาทีแล้วนะฮะที่อัดอยู่ตอนนี้นะครับ อืม ก็โอ้โหรอยเลือดนะฮะอืมโอเคเฮ้ยนี่ไงห้องนี้ใช่ไหม นั่นได้ไหมเฮ้ยได้ด้วยครับอืมกูจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วนะ อ่าเฮ้ยยามนั่งแฟบตายอีกแล้วอะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยอ่ามาครับเราต้องเก่งคอมกันตั้งนิดนึงครับนี่ครับอืมปลดล็อกประตูนะฮะ ได้ออกไปจากที่นี่แล้วนะเฮ้ย เฮ้ยดีใจครับนี่ครับ System Security System ฮะอืม เฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยหลวงพ่อนั่นไม่ใช่เหรอ ยา เอาแล้วดับไฟกูเฉยเลย Restart the generator in the basement เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย Hide locker เอ้ยเอ้ยมันให้กูซ่อนแล้วเอ้ยไม่รู้ว่ากูซ่อนไว้ก่อนละอืมไม่รู้ว่าเจออะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยเอ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยไอ้อ้วนนั่นไม่ใช่เหรอเฮ้ยเข้ามาได้ไง เฮ้ยโอ้หายใจแรงหายใจแรง นายอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอหมูน้อย ฉันจะหาแกให้เจอ เฮ้ยมันเปิดตู้ข้างๆคุณผู้ชม นี่โชคดีไปนะฮะ โห ถ้าไม่เกรงใจมันนะกูบวกมันแล้วนะไอ้อ้วนนะอืม มึงไปเลยนะก่อนที่กูจะบวกมึงนะนะ มึงไปเลยมึงไปเลยเดี๋ยวนี้เลย นะ ครับอืมนะ อืมไอ้นั่นมันเอ่ออะไรก็ไม่รู้อะ ชื่ออ๋อไอ้ไอ้นี่ชื่อคริสวอลเกอร์คุณผู้ชมครับคริสวอลเกอร์นะฮะเอาไปยังนะ เฮ้ยอยู่นั่นนะคุณผู้ชมผู้ชมเห็นไหม อ๋อโอเคครับมันไปแล้วฮะ อ่าสบายกูเลยอะ <laughs> ไม่กล้ากูละเซ่ <laughs> อ่า สินี่ไง ระบบไฟต้องอยู่ใต้นี้ครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ ช่องแคบรอดมาแล้ว อืม เฮ้ย แฟ้ม แฟ้ม อืม อ่าน อ่านไหม อ่านไหม อืม ไม่อ่านดีกว่านะ ยาวนะ เสียเวลานะฮะ ไปต่อเลย โอ้ นี่มืดมาก คุณผู้ชม ปิด ปิดคงไม่ได้ โอ้โห ปิดปุ๊บมืดปุ๊บเลยฮะ อืม โอ้โห กูลักษณะต้องเปิดไว้ตลอดนะครับ เฮ้ย เสียงอะไร กูเป็นใครเหรอ ก็ไม่รู้สินะ อืม ลักษณะต้องขึ้นแบบนี้นะ แล้วยังไงอะ ไงต่อ อุ้ย โอ้โห อืม เล่นโยคะอีกแล้วครับ ห้องนี้เปิดได้ป่ะ เปิดไม่ได้ครับ โอเค หาทางใหม่นะฮะ เฮ้ย นี่ เฮ้ย แบตมาหมดเลยตอนนี้ โธ่ เฮ้ย อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด เฮ้ย ขอร้อง อย่าเพิ่งหมด อะไรอะ ปั๊มรูม เฮ้ย เฮ้ย ตรงกลางกูลืมไปดูอะ มีอะไร กูเห็นอยู่เมื่อกี้ Turn on the เอ่อ two gas pump and main breaker to restart generator โอ้โห เออ กู กู คือกูต้องไปเปิด ปั๊มแก๊สสองที่เหรอ อะไรอย่างงี้เหรอ ทุย นี่ไง ปั๊มรูมอ่ะ เออ อย่าเพิ่งมาหมดตอนนี้ดิวะ แบตอ่ะ อืม โอ้ย รีโหลดใหม่ก็ได้วะ เออ พอใจมั้ยยัง นี่ไง มี เปิดแม่ม เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เสียง เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งมาตอนนี้ ยังไม่พร้อม เฮ้ย อย่าเพิ่งมาตอนนี้ กูยังไม่พร้อม อุ้ย อะไร กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เฮ้ย อะไร อะไร อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย แบตเตอรี่หนึ่งก้อนอยู่ตรงนั้นครับ อืม เดี๋ยว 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 อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว อะไร อะไร จะเปิดก็เปิด โอ้โห มาแล้วครับ ถือไม้มาด้วย อืม พี่ พี่มีปัญหาอะไรกับผม ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มี มีปัญหาอะไรกับผมเปล่าอะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเดินมาทางนี้ เอ้ย อย่าเดิน อย่า อย่า แล้วมาหยุดตรงเตียงทำเหี้ยอะไรอ่ะ พี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าอ่ะ เก็บแม่งเลยนะ ไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยแม่งถือไม้มาด้วยคุณผู้ชมนะ โอ้ ไปไหนแล้ววะ โอ้ มาจากห้องนั้นคุณผู้ชมที่มันล็อกอะ ใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะฮะ อุ้ยเฮ้ย ปิดแม่ง เอ้ย นี่ปิดแม่งเลย โอ้โห ล็อกเกอร์เพียบเลยครับคุณผู้ชม นี่เปิดแม่ง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอุ้ยซ้อนซ้อนซ้อน ซ้อนครับอืมโอ้ต้องปิดไฟด้วยนะ ประหยัดแบตนะฮะ มันเข้ามาแล้วครับ มันเข้ามาแล้วครับ ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันดูตรงนั้นน่ะเฮ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหม เปิดล็อกเกอร์หากูด้วยครับ เยี่ยมเลย โอ้ มันเออเรายังไม่ตายมันให้กูขึ้นสวรรค์หาเลยฮะมึงดีต้องขึ้นสวรรค์นะหาหมอดีๆก็น่าจะได้นะฮะ นะโอ้ ไอ้คนพวกนี้มันเป็นอะไรหมดไป ตีดีตีดีตีอ่ะอืมกูเพิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อกี้เองนะ โอ้ยมาทางนี้ด้วย เฮ้ยนี่ไงเหลือห้องนี้ยังไม่ได้ไปเลย ไปแหละ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนเฮ้ยปิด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 เฮ้ยปิดเฮ้ยเบเกอร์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 เฮ้ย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 ล็อกเกอร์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 นี่ เฮ้ย reload แป๊บนะ เฮ้ย อะไรมึงเห็นกูได้ไงอะเฮ้ยกูวิ่งมาก่อนมึงนะ เฮ้ยเยี่ยมพังประตูเข้ามาแล้วครับ เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดตู้หากูเลยนะกูขอร้อง <laughs> พี่ครับพี่จะเก่งไปไหนครับ นี่เปิดไฟเปลืองแดดอีกนะโอ้นะ พี่อย่าหาผม ผีเหรอว่าเป็นผีเหรอฮะ มึงว่ากูเป็นผีเหรอฮะ มึงว่ากูเป็นผีเหรอฮะ ไหนเป็นผีหน้ากูเหมือนผีตรงไหนฮะ ไหนมาคุยกูดิมาเคลียร์กูดิ ฮะ ว่าเป็นผีเหรอฮะ ใครแน่ที่เป็นผีฮะมาเคลียร์กูดิไหนไหน ไหนใครว่ากูเป็นผีฮะ มาเคลียร์ไหมมาเคลียร์ไหมพี่พี่เคลียร์ผมเปล่า ว่าผมเป็นผีอะเคลียร์ผมเหรอฮะ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม อยากเคลียร์ผมป่ะ เนี่ยเออมาว่าผมเป็นผีเฉยเลยคุณผู้ชม อืม นะ คนเรานี่ก็แปลกนะ อู้ โอ้โหเดินมาอีกแล้วครับอือเดินมาไอ้เดินมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เอ้ยไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว เออมีโต๊ะมีโต๊ะตรงนี้มีโต๊ะอุ้ย สอนแม่ม เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยโอมเข้ามาทำเบี้ยอะไรเนี่ย มึงออกไปเลย ออกไป พี่เมื่อกี้ผมพูดเล่นเฮ้ย โอ้ผมพูดเล่นโอ้ออกไปเถอะนะออกไปเถอะนะ มึงไม่แน่จริงเหรอวะฮะ กูขู่มึงแค่นี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษ พี่ ขอโทษ เฮ้ย พี่ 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 โอ้ ปล่อยผมไปเถอะนะ ขอร้องนะ พี่ ขอปล่อยผมไปเถอะนะ ปล่อยกูไปเถอะ ไอ้ ไอ้ ไอ้สัตว์ ปล่อยกูไป กูปล่อย บอกให้ปล่อยกูไง ปล่อยไปเดี๋ยวนี้ พี่ โอ้ ปล่อยผมไปเถอะนะ เป็นไงล่ะ โถ ไม่กล้าจริง มาไหมนะ โอ้ นะ โอ้ มันก็แค่ไม้นะ เออ นะครับ เนี่ย พวกไม่แน่จริงจะเป็นอย่างเงี้ยนะ <laughs> หัวเราะสะใจนะฮะ <laughs> ครับ ท้องแข็งไอ้เหี้ย หายใจไม่ทัน นี่เป็นไงล่ะ โห หลวงพ่อเป็นไงอะ สับสวิตช์โถ ผมไปเปิดมาแล้วนะ เป็นไงอะ เฮ้ย เฮ้ย ใคร ใคร ใครมาจับกู เฮ้ย เอา โอ้ ฉีดยาเฉยเลย เอา เฮ้ย
I'm sorry, my son.
เอา หลวงพ่อมาจากไหน
I didn't want to have to do this to you.
มาทำอะไรกู ฉีดอะไรให้ผม ฉีด
Not yet.
โอ้
There is so much yet for you to witness.
เดี๋ยว อะไรอะ ผมต้องเป็นพยานอะไรอีกอะ
Will you see it?
อะไรอะ ไหนเห็นไหม
Can you?
เห็น ไหม
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
อื ม วอลไรเดอร์นะ มันพูดถึงวอลไรเดอร์นะคุณผู้ชม
Only way out of this place is the truth.
นั่นน่ะ อะไรมันคืออะไร เฮ้ย
Accept the gospel.
อ้าว อยู่ๆไปเลย
All doors will open before you.
คือต้องการให้เราเป็นพยานอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ขอพักไว้ที่ part นี้แล้วกันนะฮะ ก็เขาจะรอดไหม ก็ติดตามชมต่อ part หน้าสำหรับตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอนะครับ